โอ้ย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันจะได้ฆ่าโจรโจรเด็กเกียร์ โอ้โห คลิปทีไรต้องเป็นเสียงนี้ประจำแหละ เอาละเราจะต้องฆ่า ไม่สิถ้าเกิดฆ่ามันโหดไป เอาอีเตอร์มาทำไมเนี่ย เราต้องเตรียมตังค์ไปซื้อเครื่องเล่นเกมใหม่ จืบ นะเช้าอากาศสดใสเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแสบตา จืบ โอ้โห บอกเลย โอ้ยที่นี่สวยงามมาก หาเครื่องเล่นเกมดีกว่า ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็จะได้ซื้อเครื่องเล่นเกมแล้วไปเล่นเกมกับพี่โน่กับพี่อ้น แล้วก็โชคอย่างสบายใจ จืด ได้ข่าวว่าขายร้านขายเกมอยู่ชั้นสาม หุย สวัสดีครับคุณ คุณชื่ออะไรครับ ผมชื่อ แม็กครับ อ่ะคุณแม็กเหรอ เออใช่แล้วครับ เออคุณแม็กครับเออเครื่องเล่นเกมพวกนี้มันราคาเท่าไหร่ครับ เออผมแนะนำครับให้คุณดูก่อนครับก่อนที่จะมาถามราคา เออเออครับครับครับนี่เราเสียมารยาทแล้วเนี่ยไม่นานมั้ง อุ้ยเกมรุ่นดีอุ้ยนี่ไง พี ห้า เฮ้ยแต่ต้องดูก่อนเผื่อมี พี หก อืมเฮ้ย อะไรมันอะไรนิดนิดมันชื่ออะไรนะไอ้นิดนิดเน็ต Nintendo Switch ครับ อ๋อขอบคุณครับคุณแม็ก เครื่องเล่นเกม เฮ้ยมันมีแต่แบบอันดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้น่าจะแบบเก่าแล้วใช่แล้วครับมันเก่าแล้ว โอเค เออผมมีเวลาไม่ค่อยมากครับพอดี เออคุณจะซื้อให้ใครครับผมจะได้จัดเตรียมได้ถูกต้องอ่ะเฮ้ย เออซื้อไปให้เออเดี๋ยวนะมีพี่อ้นพี่โน่ แล้วก็โชค อืมสามสามเครื่องครับทั้งหมด ทั้งหมดสามเครื่องครับคุณเชิญเลือกได้เลยครับ ว่าคุณจะเอาเพไหน อ๋อได้เลยครับก่อนอื่นนะครับฝนตกครับ เอาล่ะครับต่อไปคุณให้เลือกเลยครับสามเครื่องครับ เอา เพ ห้าแล้วกันอุ้ยกลัวตกจัง เอา เพ ห้าใช่ไหม เพ ห้าแบบ อุ้ยดีๆทั้งนั้นเลย อุ้ยอุ้ยอย่าทำตกนะครับ เพ สามเหรอ ใกล้เคียงแหละ อันนี้อืม ไม่ดีกว่ามีเพสี่ไหมครับโอ้เชิญเลือกดูเลยครับ เฮ้ยยังไงเครื่องเล่นเกมที่เรามีเฮ้ยแต่ โอ้โหโอ้โหของแรไอเทมแหละ เพสาม เพสอง เฮ้ยไม่มีเพสี่แล้วไงครับคุณ โอ้ขอโทษนะครับผมไม่มีเพสี่ครับ หรืออาจจะมีก็ได้ครับเพราะของในร้านมันเยอะเกินครับผมจำไม่ได้แล้วครับ โอเค เออโยนของมาเลยครับ เออโยนมันจะพังครับ ก็ใช้หลักการไหมครับดีครับเออครับครับ เออมีแค่นี้ใช่ไหมครับอ้าวอ้าวคุณเอาไปทำไมคุณจะขโมยเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวสิคุณผมแบบค่อยๆโยนไงแบบเป็นพิถีพิถัน โอเคครับ เครื่องเล่นเกมพวกนี้ พี ห้า กับอะไรสักอย่างใช่ไหมครับเออประมาณนั้นแหละครับ ทั้งหมดประมาณเออติ๊งติ๊งโอ้โหเอฟเฟกต์มาติ๊งติ๊ง ทั้งหมดราคา หกสิบสี่บล็อกโกครับฮะ หกสิบสี่บล็อกโก ผมหกสิบสี่บล็อกโกไม่ใช่หนึ่งชุดนะครับ ห้าชุดครับ มันแพงขนาดนั้นเหรอคุณ ประมาณนั้นแหละครับ เฮ้ยตังผมมีแค่เหรียญนะคุณ ดูดิ เออขอประทานโทษครับ ไม่มีเงินก็ออกไปซะวางของด้วย โอ้ย โอ้ยคนในนี้ใจร้ายจังเลย ทำร้ายจิตใจเรา อืม โอ้ยไม่มีตังค์เนาะ บ้านที่เราอยู่ก็ นะนานละ คุณลูกค้าครับเออมีอะไรครับ ออกไปจากร้านผมเลยครับผมแบบ ร้อนเงินนะครับ ก็ได้ครับ ว้าย มีแค่ไม่กี่เหรียญเองอะทำไมต้องไล่ด้วย ให้ตายสิ เดี๋ยวเดี๋ยวบันไดก็ขึ้นยากเกิน หาอะไรแทนได้ไหมเนี่ย ต้องเอาเพนั้นเท่านั้นนะเพสี่เพห้าเพอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยความหวังของเรา ร้าน เฮ้ยน่าจะแบบเป็นร้านขายเกมอืม สวัสดี เอาเฮ้ยไอ้ติ๊บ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 นายทำอะไรอ่ะ เออฉันขายของอ่ะเฮ้ย ฉันว่านายแค่อาบน้ำสระว่ายน้ำอยู่ ขอทุบนะเออ โอ้โหนายไม่ต่างจากชีสเบอร์เกอร์คุงเลย เออตีฟฉันถามหน่อยนายมีเครื่องเล่นเกมไหมอันนั้นฉันก็ขายเครื่องเล่นเกมอยู่แหละ นะนายเชิญดูเลยราคามิตรภาพโอ้โห เนอะฉันขอแล้วว่านายต้องคิดราคาแพงมากเลยประมาณนั้นนั่นไงว่าเลย เฮ้ยแต่แต่แบบ ดูดีนะร้านนายก็โอเคนะแบบรักธรรมชาติ ขอบคุณที่ชมนะ เออเออ อันนี้เครื่องเกมเก่าโอ้ยรุ่นหลังเลย นายทุกอย่างราคาเท่าไหร่อะราคามิตรภาพใต้โต๊ะอะไรใต้โต๊ะโต๊ะอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยข้างล่างเอา ทุกอย่างราคาสิบเหรียญ นี่แหละราคามิตรภาพ เฮ้ยนายนี่มันมิตรภาพเกินไปแล้วนะเพื่อน อืมฉันรักนายเอ้ยอย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงเฮ้ยใจเย็น นี่แพงสุดแล้วเหรอใจแล้วล่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากร้านนั้นนี่ แต่นี้ร้านดีนะ เออนั่นน่ะสิ อืม อืมคิดยากจังแฮะอยากซื้อ เดี๋ยวนะฉันขอคิดก่อนนะแบบว่าจะซื้ออะไรดี โอเค อืมถ้าเกิดเราซื้อของพวกนี้ไป ถ้าเกิดมันราคาแบบราคาก็โอเคแหละแต่คุณภาพไม่ดี แบบระเบิดบุ้ม บ้านบึ้มกันทั้งสามหลังอุ้ยเราสวยเลยนะ อุ้ยคิดยากจัง แล้วเกิดอันนี้ด้วยสิก็กังวลกันว่าจะระเบิดเฮ้ย ไอ้เพื่อนนายคิดเสร็จยังอ๋ออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออฉันขอ ฉันมาดูเฉยๆอ่ะอ้าวเหรอเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขายของก่อน ต่อดิ เออ ฉันพูดไม่ค่อยชัด โอเคโอเคลืมไปตีดัดแปลงหน้าตาใหม่ เฮ้ยอะไร อะไร โตโต โตโต ก็ก็ สวัสดีครับสวัสดีจ้าเออคุณเอ้ยนี่มันเจ๊นี่เจ๊ไหนจ๊ะอ๋อคนที่แต่ง skin ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อเจ๊ที่แบบแต่ง skin ใช่ไหมครับใช่แล้วจ้า ยังจำหน้าตาได้เลย แต่ก่อนเป็น noob ซาลอนไม่ใช่ครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นโต้ซาลอนแล้วจ้า โต้ใครคือเจ้าของร้านจริงๆครับผมงงไปหมดแล้วคนนั้นเลยจ้า จุจุ เออเออสวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้เออเอ้ยนี่เป็นเปล่าวะ เฮ้ยเขาลง เงียบเงียบแบบ เออฉันได้ยินนะคุณจะมาแต่งหน้าเหรอ ไม่หรอกครับผมมาสำรวจร้านใช่อ๋อได้เลยจ้าวันหลังมาดูกับพี่ได้นะจ้าเฮ้ย น่ากลัวจังเลยร้าน ร้านอะไรเนี่ย ร้านแป๊กแปลก ชื่อแบบ โต้หรือโต อืม ร้านโต้หรือโตเนี่ยงงไปหมดแล้ว โอ้ย อืม แล้วก็ไม่มีเงินดูดิเหรียญนี่มีแต่เหรียญ ว่าเหรียญไปหมดเลย โอ้ เหรียญเต็มบ้านเต็มเมือง ชื่อไปขอยืมตังค์เพื่อนดีกว่า <laughs> คือ ไป ป้างบ้านต้นไม้ของป้างทีเฮช โอ้ ตือดื้อตือดื้อตือ ป้าง ป้าง มีอะไรเหรอครับ เออ มีอะไรเหรอ ป้างขอยืมตังค์หน่อยดิ เออ ไปทำอะไรเหรอครับ ไปซื้อเกม เออ ให้ใครเหรอครับ เออ ให้พี่อ้น พี่โน่ พี่โชค ทำไมล่ะครับ เขาโดนขโมย จากโจรยงเบาอะไรไม่รู้เด็กเกรียนอะไรไม่รู้ นะ